TP-LINK สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูวิธีการตั้งค่าอุปกรณ์ TP-LINK รุ่น TL-MR3020 Portable 3G 3.75G Wireless N Router ซึ่งในการตั้งค่านี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเซตค่าการใช้งาน AP Mode นะครับ ในส่วนของ Repeater Function ในขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้สมบูรณ์ดังภาพ เมื่อทำการเชื่อมต่อต่างๆแล้ว ให้ผู้ใช้งานปรับเปลี่ยนสวิตช์โหมดไปยังโหมดที่ชื่อว่าโหมด AP นะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการตั้งค่า IP address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับ Start Control Panel จากนั้นคลิกที่ Network and Sharing Center คลิกที่ Change Adapter Setting จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิก Connection นะครับที่ชื่อว่า Local Area Connection Item จะปรากฏหน้าต่าง Local Area Connection Property ให้เราดับเบิลคลิกที่ Internet Protocol Version 4 วงเล็บ TCP/IP คลิกเลือกที่ Use the following IP address จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการใส่ค่า IP address และ Subnet Mask ให้ครบถ้วนตามตัวอย่าง โดยกำหนดค่า IP address เป็น 192.168.0.100 Subnet Mask ใส่ 255.0.0.0 เมื่อทำการกำหนดค่าจนครบถ้วนแล้ว คลิกที่ปุ่มโอเค เพื่อดำเนินการต่อไป คลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้ง เพื่อดำเนินการต่อไป หลังจากทำการกำหนดค่า IP address ของเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานเปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ขึ้นมา เพื่อเข้าสู่หน้าต่างการตั้งค่าการใช้งาน จากนั้นคลิกที่ช่อง Address แล้วพิมพ์คำสั่ง 192.168.0.254 ดังภาพ จากนั้นกด Enter จะปรากฏหน้าต่าง Login เพื่อเข้าสู่การตั้งค่า ซึ่งผู้ใช้งานจะต้องทำการใส่ User และ Password ให้ถูกต้องดังนี้ User หรือชื่อผู้ใช้ ให้พิมพ์คำว่า admin Password หรือรหัสผ่าน ให้พิมพ์คำว่า admin เช่นกันครับ คลิกที่ช่อง User หรือชื่อผู้ใช้ เพื่อพิมพ์ admin จากนั้นคลิกที่ช่อง Password หรือรหัสผ่าน เพื่อพิมพ์คำว่า admin เมื่อใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านครบถ้วนแล้ว จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ เพื่อทำการเซตค่าต่อไป จะปรากฏหน้าต่างการเซตค่าของตัว TP-LINK รุ่น TL-MR3020 ขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานทำการกำหนดค่าต่างๆ ตามต้องการ โดยในหน้าแรกจะปรากฏ Status ซึ่งจะแสดงสถานะต่างๆ ในการทำงานของตัวเราเตอร์ ดังภาพ คลิกที่แถบ Quick Setup ด้านซ้ายมือ เพื่อเข้าสู่การตั้งค่า จะเข้าสู่โหมด Quick Setup ให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Next เพื่อดำเนินการต่อไป จะปรากฏหน้าต่าง Wireless Operation Mode Setup โดยจะแสดงฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ในโหมด AP ทั้งหมด ซึ่งในส่วนนี้จะสาธิตการตั้งค่าของฟังก์ชัน Repeater คลิกเลือกที่ฟังก์ชัน Repeater คลิกที่ปุ่ม Next เพื่อดำเนินการต่อไป จากนั้นจะเข้าสู่หน้าต่าง Repeater Mode Setting เพื่อให้ผู้ใช้งานทำการกำหนดค่าต่างๆ ตามต้องการ โดยผู้ใช้งานสามารถทำการค้นหาสัญญาณที่ต้องการอย่างง่ายดาย โดยใช้ฟังก์ชัน Survey คลิกที่ปุ่ม Survey เพื่อค้นหาสัญญาณ ระบบจะปรากฏหน้าต่าง AP List ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกเชื่อมต่อกับสัญญาณต่างๆ ที่ต้องการ โดยจะแสดงรายชื่อสัญญาณ และรายละเอียดแต่ละสัญญาณต่างๆ ดังภาพ ในส่วนนี้จะทำการสาธิตการขยายสัญญาณกับ TT 100 ซึ่งเป็นระบบการใช้งานจริง คลิกเลือก Connect กับชื่อสัญญาณที่ต้องการ ตามตัวอย่างเป็น TT 100 เมื่อทำการเลือกสัญญาณเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการ Copy MAC Address ของสัญญาณนั้นๆ ให้โดยอัตโนมัติดังภาพ คลิกเลื่อนที่แถบ Scroll Bar เพื่อกำหนดค่าในส่วนถัดไป หากผู้ใช้งานต้องการกำหนดค่า Security ของสัญญาณนั้นๆ สามารถกำหนดได้จากแถบ Security Mode นี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับสัญญาณที่ผู้ใช้งานเชื่อมต่อ ว่าได้ทำการกำหนดค่าความปลอดภัยไว้หรือไม่ โดยตามตัวอย่างนั้น สัญญาณ TT 100 ไม่ได้มีการตั้ง Security ไว้ จึงไม่จำเป็นจะต้องกำหนดค่าในส่วนนี้ เมื่อผู้ใช้งานได้ทำการกำหนดค่าต่างๆ จนสมบูรณ์แล้ว คลิกที่ปุ่ม Next เพื่อดำเนินการต่อไป จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Reboot เพื่อดำเนินการต่อไป ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานคลิกที่ปุ่ม ตกลง เพื่อยืนยันการ Reboot ระบบจะทำการ Reboot ตัวอุปกรณ์ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 นาที จนสมบูรณ์ หลังจากได้ทำการ Reboot ตัวอุปกรณ์จนสมบูรณ์แล้ว จะกลับมาสู่หน้าจอ Status อีกครั้ง โดยจะปรากฏสถานะต่างๆ ในการทำงาน ดังภาพ จากนี้ผู้ใช้งานสามารถ close หน้าต่างนี้ได้ทันที และจำเป็นจะต้องเข้าไปกำหนดค่า IP address ให้กลับคืนตามเดิม เพื่อเปิดรับ DHCP จากสัญญาณที่ได้ทำการเชื่อมต่อไว้ ดังนี้ ให้ผู้ใช้งานทำการตั้งค่า IP address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเข้าไปที่ Start Control Panel จากนั้นคลิกที่ Network and Sharing Center ดับเบิลคลิกที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4 วงเล็บ TCP/IP ให้ผู้ใช้งานทำการคลิกเลือกที่ Obtain an IP address automatically รวมไปถึงในส่วนของ Obtain DNS Server Address Automatically ด้านล่างด้วยครับ และเมื่อทำการกำหนดค่าเสร็จสิ้นแล้ว คลิกที่ปุ่มโอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการกำหนดค่า